ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฏฐนิช หมั่นประดุง เลขที่ สิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสี่ โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคาร คุณครูผู้สอน คุณครูอานนท์ คำสา รายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ จะมานำเสนอเรื่องการนำเสนอและแบ่งปันข้อมูลสารสนเทศ การนำเสนอข้อมูล คือการนำเสนอข้อมูลมานำเสนอ หรือแสดงให้ผู้อื่นทราบ ให้เข้าใจ เกี่ยวกับข้อมูลนั้น ซึ่งสามารถแบ่งออกได้สองลักษณะคือ หนึ่ง การนำเสนอข้อมูลอย่างไม่เป็นแบบแผน หมายถึงการนำเสนอข้อมูลที่ไม่มีกฎเกณฑ์หรือแบบแผนที่แน่นอน สอง การนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผน หมายถึงการนำเสนอข้อมูลที่จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้เป็นมาตรฐาน การนำเสนอแบบนี้ได้แก่ การนำเสนอในรูปแบบตารางหรือแผนภูมิ การนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ แบ่งออกเป็นห้าลักษณะ หนึ่ง ข้อมูลตัวเลข คือข้อมูลตัวเลขทั้งจำนวนเต็ม จำนวนจริง หรือทศนิยม สอง ข้อมูลตัวอักขระ คือข้อมูลตัวอักษรที่ใช้ในการเขียนภาษาต่างๆ ทุกภาษา เช่น ตัวอักษร เอ ถึง แซด กอไก่ถึงฮอนกฮูก สระอะ สระอา สระอิ สระอี เป็นต้น สาม กราฟิก ได้แก่ ข้อมูลที่มีลักษณะเป็นรูปภาพ รูปจำลอง รูปวาด การวิเคราะห์ข้อมูลตัวเลข และแสดงผลในรูปแบบของแผนผัง แผนภูมิ กราฟต่างๆ สี่ ข้อมูลเสียง ได้แก่ ข้อมูลที่ใช้ในการสื่อสารด้วยภาษาพูด เสียงร้อง เสียงกิ่ง เสียงจากวิทยุ โดยมักจะใช้ข้อมูลหลายประเภทควบคู่กันไปในการสื่อสารและปฏิบัติงาน เช่น ใช้ข้อมูลเสียงในการสื่อสาร พูดคุย ประชุม และสั่งงาน เป็นต้น ห้า ข้อมูลภาพเคลื่อนไหว คือข้อมูลภาพเคลื่อนไหวต่าง เช่น วิดีโอ แอนิเมชัน หรือภาพเคลื่อนไหวที่สร้างจากโปรแกรมต่างๆ เทคนิคการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ การนำเสนอข้อมูลให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ง่าย น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพ มีเทคนิคง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง ลดหรือตัดข้อมูลข่าวสารที่ไม่จำเป็นออก ให้นำเสนอเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น สอง จัดวางข้อมูลให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม ดูความเหมาะสมของหน้าจอนำเสนอ ไม่จัดวางข้อมูลให้รกจนเกินไป สาม ใช้สีสันมาช่วยในการนำเสนอหัวข้อหรือข้อความสำคัญ ควรมีการเน้นสีสัน เพื่อให้ผู้ชมสนใจมากขึ้น สี่ ใช้กราฟิกมาช่วยในการนำเสนอ การใช้แผนภูมิก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้งานนำเสนอของเราน่าสนใจยิ่งขึ้น การแบ่งปันข้อมูล การแบ่งปันข้อมูลคือการนำเสนอข้อมูล ความรู้ ประสบการณ์ หรือการค้นคว้า ไปบอกต่อยังผู้อื่น ในปัจจุบันการแบ่งปันหรือที่เรียกติดปากว่าแชร์ สามารถทำได้ง่าย เช่น การแชร์รูปภาพบนเฟซบุ๊ก การแชร์วิดีโอบนยูทูบ เป็นต้นไป เครือข่ายสังคมออนไลน์ คือเครือข่ายสังคมสำหรับผู้ใช้งานบนอินเทอร์เน็ต โดยเป็นแหล่งรวมผู้ที่มีความสนใจในกิจกรรมลักษณะเดียวกันเข้ามาไว้ด้วยกัน สื่อสังคมออนไลน์ เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสาร แบ่งปันข้อมูลบนเครือข่ายสังคมออนไลน์ โดยสื่อสารผ่านทางแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ยูทูบ อินสตาแกรม เป็นต้น การป้องกันและระวังภัยจากเครือข่ายสังคมออนไลน์ หนึ่ง ก่อนโพสต์ข้อมูลใดๆควรมีการตรวจสอบให้รอบคอบ สอง ระวังการคัดลอกลิงก์หรือข้อความที่แชร์ต่อมาจากผู้อื่น สาม คัดกรองผู้ที่ขอเข้ามาเป็นเพื่อนหรือเชื่อมโยงกับเรา หรือหลีกเลี่ยงการตอบรับคนแปลกหน้า สี่ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของข้อมูลสำคัญ เช่น หมายเลขโทรศัพท์มือถือ วันเดือนปีเกิด ข้อดีของสื่อสังคมออนไลน์ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสาร ช่วยสร้างผลงาน เป็นสื่อนำเสนอผลงานของตนเอง ใช้เป็นสื่อในการโฆษณา เป็นคลังความรู้ขนาดย่อม ข้อเสียของสื่อสังคมออนไลน์ ขอเว็บไซต์ให้บริการบางเว็บไซต์อาจจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเรา มีมิจฉาชีพแฝงตัวเพื่อหลอกลวงจำนวนไม่น้อย เป็นแหล่งละเมิดลิขสิทธิ์ ผิดกฎหมาย ทำให้ผู้สร้างผลงานตัวจริงเสียผลประโยชน์ สื่อสังคมออนไลน์
ยังคงเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนั้น โทษเอาไว้ในใจทำไมเธอถึงไม่รั้งฉัน